ท่ามกลางความมืดมิด
เป็นหยกจักรพรรดิ
แห่งท้องฟ้า
ด้านหน้าเป็นหยก
ยากนักหนา
จักรพรรดิด้านหลังเป็นสมเด็จโต
จะได้พบซึ่งหนทาง ต่างดิ้นรนไร้แสงส่องนำทาง พาหลงทาง หลงทิศไร้ทิศทาง โลกจักรวาลกว้างไกลหาที่สุด มิอาจหยุด บัดตะวนบนหนทาง ช่างมืดมิดปิด สนิททุกทิศทาง จะเห็นทาง เห็นแสงจากแห่งใด อวิชชา ตัณหาอุปาทาน อัตตาสารสร้างชาติภพด้วยเยื่อใย ทุกโศกโทมนัสรุ่มเร้าใจ จะแก้ไขให้จางคลายได้อย่างไร แสงสว่างเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ พุทธชี้ทิศทางสว่าง สวัย จากสุญญปัญญาวิชาที่ใจ สิ้นสงสัยสิ้นตัวตนสิ้นทุกข์เอ่ย
ที่ท่านเห็นอยู่นี้ที่เราจะนำไปถวาย พร้อมเทียนพรรษาประจำปี 2568 ที่วัดเลาขวัญ ที่นี่คือองค์พระพุทธปฏิมากร พระรูปโฉมของสมเด็จองค์ปฐมเราจึงต้องประดับรัตนชาติ ซึ่งผลิตสร้างขึ้นเมื่อปี 2559
แสงสว่างเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้
มีลักษณะงดงามสวยงามยิ่ง ประดับรัตนชาติเข้าไปแล้วยิ่งอลังการ สวยงามมาก ขอทุกท่านผู้พบเห็น และคนสร้างพระทั้งปวงมีส่วนแห่งบุญนี้ด้วยเช่นกัน
สงสัยสิ้นตัวตนสิ้นทุกข์
สาธุ สาธุ สาธุ
ความมืดมิดแห่งท้องฟ้า ยากนักหนา จะได้พบซึ่งหนทาง ต่างดิ้นรนไร้แสงส่องนำทาง พาหลงทาง หลงทิศไร้ทิศทาง โลกจักรวาลกว้างไกลหาที่สุด มิอาจหยุด ปัตตวนบนหนทาง ช่างมืดมิดปิด สนิททุกทิศทาง จะเห็นทาง เห็นแสงจากแห่งใด